ต้องไปหาที่เรา
ควีน คนอย่างแกนะไม่เจอฉันนี่ หมามุ้ยของฉันซุปเปอร์หมามุ้ยนะ ขังแน่
โอ้ ทานตะวันไปเนี่ย แล้วของแท้
แก
จำไม่ได้
กว่านะ
ดูดิ
แก
ทำไมเป็นคันอย่างนี้อ่ะ
ซักบ้างก่อนเสื้อ
อาบน้ำบ้างไหมอ่ะ ซักสิเสื้อก็อยู่ในห้องชมรมด้วยกันตลอดอ่ะก็มีคนซักให้อยู่แล้วอ่ะ เรียกร้องความสนใจจริง
เออหลังเดินข้างหลังสิ
ใช่ ฉันรู้แกเอาอะไรมาใส่ในเสื้อฉันแน่ๆเลยอ่ะทำไมแกถึงได้ โอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ เอออะไรหรือเปล่า ไปกับเธอพวกเรา โดนเพื่อนแกล้งเลยช่วย
ควีนเป็นไรน่ะเกาไปลิงเลยอ่ะ
คันนะสิถามได้ดูสิตัวฉันแดงไปหมดแล้วเนี่ย
อุ้ย
จะนายจะมา
มันจะลามขึ้นหน้าเธอแล้วนี่
หน้าฉันเลยเหรอ
ฉันว่าเธอไปหาหมอเถอะเดี๋ยวฉันพาไปโรงพยาบาล
โอ๊ย
พี่ขอโทษครับ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้น่ารักมาก
หน้า
มากเลยอ่ะ
เราเล่นแรงไปปะเนี่ยโอ๊ยแก แค่ หมามุ้ยกับจิ้งจกนี่นั้นแรง
ตรงไหนเนี่ยทุกทางของฉันสิ แรงไหนเลย
นี่เพื่อนฉันเราเล่นแรงเกินไปหรือเปล่า
มันจะไปแรงตรงไหนแกที่นี่ว่าเบาเกินไปด้วยซ้ำ
แต่มันทำให้ควีนผื่นแดงเต็มตัวเลยนะอดแสดงละครทั้งที่ตั้งใจซ้อม
โอ้ดูมันทำกับควีนดิ
เออทำฉันสิ
กินรอรู้อีกแล้วกันแรงแรงไปพวกเราแค่เนี้ย
ไปหมดเลยป่ะเธอไปหมดเลยป่ะ
ตอนนานนะ
อันนี้ฉันก็ต้องซ้อมละครโอ๊ยโอ๊ยเซ็ง
มาแล้วกินตายแน่ หน้า
ทำอะไรของแก โอ๊ยแขนฉันโอ๊ย
เป็นไรน่ะทำอะไรเหรอ
นี่นายอีกแล้วเหรอทำไมนายต้องมาเจอฉันทีทำฉันเจ็บตัวด้วยนะ
ไม่รู้สิคงเป็นของเล่น
รถวิ่งบนถนนเนี่ยอย่างเงี้ย
พูดว่าอะไรเนี่ย
เรื่องนั้นช่างมันเถอะขอดูแขนเธอหน่อยสิ
โอ๊ยเจ็บจับเบาๆสิ
ขอโทษขอโทษ ฉันว่าแขนเธอคงเคลื่อนแล้วล่ะ ไปหาหมอเถอะ
ไปสิ
ระวัง
ตั้งแต่นายเริ่มเดินตามฉันทีไม่มีอะไรทำหรือไง
ใช่
ตลอด2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็ฉันเป็นห่วงเธอแขนเธอยังไม่หายดีเลยนะ
เป็นห่วงแล้วทำไมเราสองคนเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ก็เป็นสิ ให้ฉันดูตัวเธอนะ
นายพูดอะไรตอนนี้
นะ
ฉันเขินเป็นเนาะ ขอคิดก่อนแล้วกัน
เอาอีกแล้วเหรอ
ขอเอสเปรสโซ่เย็นแก้วนึงค่ะ อ้าว
โอ้นึกว่าจะไม่พูดกับเขา
ค่ะค่ะ 50ค่ะ
จริงอยู่แล้ว มันเหมือนมาก สวยเลย จบขอแต่งสวย
ไม่รู้ว่าไปดูหนังกันไหม
ไม่เอาอ่ะเบื่อ
งั้นไปปั่นจักรยานเล่นกัน
โจอี้เราไม่เป็นไรเนาะ
แล้วอยากไปไหนล่ะ
ฉันว่านะ เราอะไปดินเนอร์กันดีกว่าเราสองคนไม่เคยไปดินเนอร์กันเลยนะโจอี้ตั้งแต่ที่เราเป็นแฟนกันอะ
ก็ดีเหมือนกันนะฉันจะไปนานแล้วเหมือนกันนะ
โอ้ยโจอี้นี่น่ารักที่สุดเลยนายรู้ไหมว่าฉันไม่เคยมีคนที่ดูแลฉันเท่านี้มาก่อนชีวิตฉันก็ต้องอยู่คนเดียวในบ้านน้องชายก็ยังไม่กลับจากต่างประเทศนายคือคนสำคัญสำหรับฉันนะโจอี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปแต่งตัวรอแล้วกันนะนายไปรอฉันที่ร้านได้เลยโอเคนะ
ร้านพี่
อ้าว
น้องรักโอ้โห
ควีน
ไม่เจอตั้งนานเลยเข้าบ้าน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 ก่อน เป็นไงบ้างเนี่ย
บายดี
โอ้ย
แล้วพี่แต่งตัวไปไหนเนี่ย
โตขึ้นเลยนะ โอ้ฉันลืมเลยฉันต้องไปเที่ยวกับแฟนแกไม่น่ากลับมาตอนนี้เลยฉันไม่มีเวลาคุยด้วยเลยงั้นเดี๋ยวฉันไปกินข้าวก่อนนะฉันจะรีบกลับมาคุยคิดถึงมาก ที่มานะ
โหน้องกลับมาที่ไปกินข้าวกับแฟน
โจอี้ฉันมาแล้ว นางนาตาแกมาที่นี่ได้ไงแกลุกออกมาจากที่ของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
หยุดเลยนะควีนอย่ามายุ่งกับแฟนผม
นายพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฉันต่างหากนะที่เป็นแฟนนายน่ะ
ลองกลับไปคิดดูใหม่นะควีน ว่าผมเคยเอ่ยคำว่าแฟนกับคุณสักครั้งหรือเปล่า
ทำไมนายพูดอย่างนี้อ่ะหมายความว่าไงเนี่ย
หมายความว่าเขาไม่ใช่แฟนแกไง เขาแค่คบแกเล่นๆ ระหว่างรอฉันสะสางเรื่องที่มันวุ่นวายอยู่ตอนนี้ มันก็ จะจบแล้วแหละเหลือแค่แกออกไปจากชีวิตเราสองคน
กลับไปเถอะนะควีนก่อนที่ผมต้องเรียกรปภพาตัวเธอออกไป
บ้าได้ใจอยู่แล้ว
เฮ้ยขอบใจมากนะ
เป็นไรหรอกแก
เออ
โอ้ แล้วจะเป็นจริงเปล่าเนี่ย
ไปก่อน
เฮ้ยต้องดูพฤติกรรมดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ไว้เจอกันนะ
เหมือนด้วยเหมือนด้วย